สวัสดีค่ะ โอเคคุณสุนะคะ สุถักตัว เขียวอมเทาลายใบเฟิร์น นี่ลูกค้าเขาเอายาว20สุก็เลยถักทึบแล้วก็ ใช่นะคะถักทึบ แล้วก็ใส่ ห่วงลงไปให้มันดูเก๋ๆขึ้นมาเฉยๆก็คือเสื้อตัวนี้จะทำแค่ว่ามันดูเก๋เก๋ๆพอๆนะคะ คือไม่ได้อะไรมากเพราะว่า ใบเฟิร์นเขาก็มีลายของเขาโอเคอยู่แล้วเนาะ มันก็ เวลาวัดงานเราก็วัดจากตรงบ่านะคะ วัดจากบ่า ลงมาถึงตรงที่ยาวสุดของเรานะคะ ก็ได้ประมาณ20นะคะ20พอดีเนาะ20พอดี โอเค ถ้าเราทำเยอะกว่านี้ก็จะเลยเป็น21อะไรเงี้ยก็เลยต้อง drop ตอนแรกว่าจะทำเป็น ใส่ลายอีกลายหนึ่งมันก็จะยาวไปก็เลยทำไม่ได้อีก ทำเป็นดอกไม้ลงไปมันก็ดูหวานไป ก็เลยต้อง drop ด้วยทึบแล้วก็ใส่ห่วงโซ่3โอเค สุดจะ เก็บ ต่อแขนให้ดูนะคะ ปกติใบเฟิร์นก็จะมีคนต่อแขนให้อยู่แล้วเนาะ แต่นี้แขนเนี่ยมันก็ ฟางเนาะ พอฟางก็จะต่อให้ดูว่า ต่อแบบไหนเนาะ ทำไงมันถึงจะแคบลงอะไรประมาณนี้นะคะ ทำไงถึงจะแคบลงนะ สุก็จะสาธิตตรงนี้ เดี๋ยวนะขยับขาใหม่ให้มัน ต่ำลงมา เพื่อจะได้ เห็นมือคุณสุชัดๆเนาะ หาแว่นกับ วันๆก็ไม่ต้องหาอะไรนะคะหาแว่นกับเข็ม มา <coughs> เราก็มาดูลายตอนนี้ลายฝั่งนี้คือฝั่งที่คุณสุถักไปกลับ หน้าต่ำหลังสูงคุณสุกลับถักไปกลับ6รอบ1 2 3 4 5 5รอบ6รอบอะไรนะ5รอบ <coughs> 5รอบ ฝั่งนี้คือฝั่งปกติ ฝั่งนี้คือฝั่งปกติที่เรา drop นะคะ อันนี้คือคุณสุทำห่วง7ห่วงเพื่อเพิ่ม1ลายใต้รักแร้นะคะ เนี่ยเพิ่ม7ห่วง เราจะเริ่มตรงไหน เอาเริ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะเริ่มฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะคะ สองฝั่งโอเค คุณสุก็จะเริ่มตรงนี้แล้วกันเนาะ ปกติคุณสุ เริ่มงานคือคุณสุจะเริ่มด้วยโซ่สี่ เดี๋ยวนะคะพอดีขาไม้มันทับได้ คุณสุ ตัดได้ก่อนนะคะ ได้ตรงงานที่จบก่อน สุยังไม่ได้ตัด ตัดไหมก่อน ไหมที่จบโอเคถ้าจบแล้วเราก็ เอาไหมมาต่อที่ทำที่แขน เราดูให้มันถูกทางด้วยนะคะทางก็คือ ตรงนี้จะหนุนขึ้นมา แล้วถักผิดทางก็ จบเหมือนกันนะ งานเรา จบตรงนี้จบตรงนี้ มาจบตรง X ตอนนี้ลายต่อไปก็คือเป็นลาย รวบแล้วก็ โซ่5ปกติตรงนี้จะเป็นโซ่6ที่คุณสุถักมา สุถักมาจะเป็นโซ่6ตรงนี้จะเป็นโซ่6รวบ เสา3รวบแล้วก็เป็นโซ่6ตอนนี้คุณสุจะลดมาเป็นโซ่4นะคะ หรือโซ่3เราก็ต้องดูว่ามันห่างแค่ไหนเนาะ โอเค แล้วก็เริ่มตรงนี้ ผูกก่อนเนาะ ผูกก่อน ผูกให้มัน ไหมมันอยู่ก่อน ผูกตรงที่มัน สุดของงานเนี่ยค่ะ นะสุดของงาน แต่งานของคุณสุคือคุณสุจะวิ่งโซ่ก่อน วิ่งโซ่เหมือนคุณสุจะล็อกเขาก่อนให้มันแน่นก่อนอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคนอื่นก็จะทำนั่นก่อนนะคะทำดอกก่อน ถึงคุณสุจะวิ่งโซ่ก่อนคุณสุจะวิ่งโซ่4นะคะ แล้วก็ล็อกเป็นตาตาไปอะไรเงี้ย เพื่อให้เขาแน่นเข้ามาก่อนอะไรเงี้ย ล็อกตามห่วง ทีนี้ห่วงตรงนี้มันเป็นห่วง3คุณสุก็จะลดโซ่จากโซ่4เป็นโซ่3ตรงห่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นห่วง3คุณสุก็ลดเป็นโซ่3ถ้าเป็นห่วง4คุณสุก็ ทำเป็นโซ่4ตอนนี้ ตัวนี้คุณสุทำเป็นห่วง3ตรงห่วงนะคะตรงที่เราเพิ่มใต้รักแร้คุณสุทำ7ห่วงแล้วก็ทำใบเพิ่มต้นหนึ่งใบเฟิร์นต้นหนึ่งนะคะ จากนั้นคุณสุก็จะวิ่งโซ่3ตรงนี้ ตรงที่เป็นห่วงนะคะ ตรงที่เป็นห่วงนะ ตรงนี้ตรงที่เป็นห่วงสุวิ่งโซ่3นะคะ ตั้งสุเริ่มจากตรงนี้ผูกตรงนี้ ผูกตรงจบของงานเนี่ยฮะจบตรงงานผูก สุก็วิ่งโซ่ก่อน วิ่งโซ่3แล้วเพื่อนก็ดูว่า มันลังไหมถ้ามันไม่ลังก็วิ่งโซ่3แต่นี้ถึงตรงนี้เห็นไหมฮะมันห่างกันสุก็จะวิ่งโซ่4นะพอมันห่างมากสุก็จะวิ่งโซ่4วิ่งโซ่4นะคะ ตรงนี้มันห่างกันมากนะคะ ตรงที่ถักไปกลับมันจะห่างกันมาก พอห่างกันมากเราก็จะวิ่งโซ่4เพื่อล็อกเขาก่อน ล็อกเขาก่อน ใช่ไหม เห็นไหมมันห่างกันแล้วก็ล็อกเขาก่อน โซ่4ห่างไปไหม ไปดูเนาะ ห่างไปไม่สวย แล้วก็ขยับ ลดลง โซ่3ลงตรงนี้ ค่อยมา4ก็ได้นะ มันจะพอดีนะ เมื่อกี้มันลังๆกัน ตอนนี้เราถึงตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นตรง งานเห็นไหม วิ่งโซ่ไม่ได้มันจะเป็นงานละใช่ไหม ตรงนี้จะเป็น รวบใช่ไหม แต่รวบแต่เราจะมาเริ่มต้นตรงนี้ เริ่มต้นตรงนี้ แล้วคุณสุจะทำแค่โซ่สี่นะคะ โซ่สี่แล้วก็เอาลงตรงนี้ หรือเราจะขึ้นตรงนี้เลย มันก็ไม่มีห่วงเนาะ เดี๋ยวคุณสุทำแขนให้มัน สุทำได้ก่อนได้ยุ่งกัน ได้เวลานั้นก็จะยุ่ง คุณสุก็คิดไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะพร้อมๆอัดเลย คุณสุก็ไม่ได้ทำใบเฟิร์นนานแล้วนะคะไม่ใช่ว่าทำลูกค้าสั่งก็ค่อยทำคุณสุทำมานานเหมือนกัน และถักคุณสุก็ต้องคิดไปด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค ใส่เนื้อ สุก็ลองลง ตรงนี้สิ มันก็ไม่ได้นะพอไม่ได้สุก็เลยตรงนี้ โอเค แล้วตรงนี้ปุ๊บคุณสุจะทำ ลงตรงนี้เลย ลงตรงนี้ค่ะ 1 2รวบ เนี่ยทำตรงนี้เลยแล้วก็ โซ่สี่ โซ่สี่แล้วก็มาลงนี้ คิดทำไงก็ได้นะคะ ที่ลายมันไม่แตกต่างไปจาก จริงคือต้อง เอาฐานความเป็นจริงของแพทย์ตั้งหลักไว้ ก็จะได้มารวบแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็โซ่สาม โซ่สามโซ่ในลายคือเราไม่ลดนะคะเป็นโซ่สาม โซ่ในลายก็คือเป็นโซ่สามตลอดใช่ไหม แต่เราจะลดตรงไหนเดี๋ยว โซ่สาม ลงนี้ เราจะลดตรงนี้ค่ะ ปกติตรงนี้เราเป็นโซ่ห้าใช่ไหมแต่นี่เราจะทำเป็นโซ่สี่นะคะ ทำเป็นโซ่สี่ ลดหนึ่งแต้มก่อนนะ เดี๋ยวเราถักไปถ้าวงมันยังฟ้างอยู่เราค่อย ลดอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้ เราลดปกติเป็นโซ่ห้าไงเราลดเป็นโซ่สี่นะ แล้วตรงนี้ปกติเป็นโซ่หกนะคุณสุก็ลดเป็นโซ่สี่นะคะ แต่ตรงในลายก็เป็นโซ่สามนะ ตรงนี้ถ้ามันห่วงฟางนะคะตรงนี้ ถ้ามันฟางมากเราก็เกาะตรงนี้ด้วย มันจะแคบลง โซ่สาม ตรงนี้ก็คือสามเสารวบเนาะ ถ้าเป็นกากบาทก็คือสามเสารวบนะคะเราจะจำง่ายๆกากบาทตรงนี้ ลายนี้ก็จะเป็นสามแล้วลดเป็นโซ่สี่นะคะ จากโซ่หกเป็นโซ่สี่แล้วเราก็ข้าม ข้ามมานี่นะคะ มา3เสารวบตรงนี้ แล้วก็โซ่3แล้วก็3เสา ตามลายตามลาย โซ่3ตามลายนะคะ อันนี้2เสาคู่แล้วก็มาทำเป็น2เสา คู่แล้วก็กั้นด้วยโซ่4ปกติแล้วกั้นด้วยโซ่5นะเรามาทำกั้นด้วยโซ่4มันก็จะลดลง อันนี้ก็เป็นโซ่3เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็3เสา นี่ก็3เสาเหมือนเดิมนะคะ3เสาเหมือนเดิม อันนี้ก็3เสารวบ เราจะตัดวิดีโอแล้วนะ3เสารวบ ตรงนี้เป็นโซ่4นะคะเห็นไหม แต่ที่คุณสุจะทำโซ่6คุณสุก็ทำโซ่4หลังเขาเข้ามาก่อน แล้วก็แถวต่อไปคุณสุก็ทำเป็นโซ่3นะคะ ถ้ามันไม่แคบนะแต่ถ้ามันแคบคุณสุก็จะเป็นโซ่4ตลอด เริ่มแคบแล้ว นะคะ เดี๋ยวคุณสุจะถักมาให้ถึงตรง ที่เราเดินโซ่ไว้ ที่เราเดินโซ่ไว้ที่เราเดินโซ่ไว้ว่า เดินโซ่3โซ่4ไว้ตรงใต้รักแร้ที่เราถักไปกลับนะคะ คุณสุจะทำยังไงนะ ถ้าผ่านลายนี้ไปก็คือลายต่อไปก็คือถักตามเฉยๆเนาะ โซ่4เสา2โซ่3นะคะ แล้วลง3เสา3เสาตั้ง3เสาตั้ง แล้วก็โซ่3 3เสารวบ โซ่4นะเราขยับโซ่4 จะถักให้มันถึงเลยนะคะ แล้วโซ่3 3เสาน่าจะเป็น ลายสุดท้ายแล้วล่ะ จะถึงละ จะถึงตรงที่เรานะ ใน2เสาคู่เราก็ทำเป็น2เสาคู่แล้วก็กั้นด้วยโซ่4กั้นด้วยโซ่4จากโซ่5โซ่4นะคะเราลด1แต้มมันก็จะลดไปหลายแต้มนะคะเพราะว่ามันหลายใบนะ6ใบก็6แต้มนะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ โอเคอันนี้เรามาถึงตรงรวบแล้วเห็นไหมคะ โซ่สามก่อน คุณสุปวดขา คุณสุไม่อ่านเพราะคุณสุปวดขา 1 2 3 3เสารวบนะคะ แล้วก็โซ่สี่ โซ่สี่แล้วเราก็มาเนี่ย โซ่สี่แล้วก็มาเนี่ยตรงที่เราทำห่วงไว้ จุดเริ่มต้นเราทำห่วงไว้เราก็ทำ3เสารวบ เห็นไหมคะ3เสารวบเนาะ ถ้าเราทำห่วงแรกไว้ค่ะ จะโซ่สามเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหม เห็นไหม ก็จะลงลายเห็นไหมคะลงลายเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราทำไง อันนี้เราก็ไปตามลายเลย ห่วงสามห่วงแล้วเราก็ลง เราลงไปก็ดูก่อนนะคะ ลงโซ่ลงเสาสามเสา เสาสามเสาเนาะตามลาย แล้วก็ โซ่สาม แล้วเราก็ลง เสา แยกกันอะสองเสาอะ ด้วยกันด้วยโซ่สี่จำได้นะ กันด้วยโซ่สี่แล้วลงอีกสองเสา แล้วก็โซ่สาม เราก็ลงสามเสา เดี๋ยวเราทำไปก่อนถ้าไม่ได้แล้วเราค่อยรื้อแล้วก็ทำมาใหม่ นะคะแล้วก็สามแล้วก็รวบตัวนี้ เราจะดูว่ามันจะลงตัวไหมนะคะ เนาะโอเค ลงว่าทำลงตัวไหม นี่เราก็จะรวบนะคะ สามเสารวบ สามเสารวบเสร็จแล้วเราก็ โซ่สี่ แล้วก็ลง สามเสารวบอีก สองสาม ดูซิว่ามันจะลงได้ดอกหนึ่งไหม ค่ะ เพราะเราได้ดอกหนึ่งแล้ว เราจะลงอีกดอกหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็ โซ่สามแล้วเราก็ ดูว่าพอไหมนะคะเราต้องดูด้วยเนาะ ดูระยะด้วย สองเสา กันด้วยโซ่สี่ แล้วก็2เสาอีก นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็โซ่3ลงด้วยเสาหนึ่ง ลงอีกเสาลงอีก3เสานะคะ ตาม โซ่ที่เราทำไว้ตอนนั้น3เสาแล้วเราก็ โซ่3นะคะ โซ่3ตอนนี้เราต้องลงอีก3เสา ใช่ไหม เราต้องลงอีก3เสา เราต้องลง อ๋อเราจบแล้วค่ะ อันนี้เรามาจุดเริ่มต้นแล้ว ถ้างั้นเราก็ขยับตัวนี้มา ขยับตัวนี้มา ขยับตัวนี้ ลง3เสาตรงนี้ เรามาลง3เสาตรงนี้เพราะว่ามันจบแล้วไง แล้วก็โซ่3เนี่ยเรามา จบงานที่ตรงนี้ งานเราจบตรงนี้เนาะเมื่อกี้เราเริ่มตรงนี้เราก็ต้องจบตรงนี้ จบตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมคะ เราได้1ดอก2ดอก2ดอกก็คือมีรวบมี3เสา มี2เสากั้นด้วยโซ่4 2เสาแล้วก็3เสาแล้วก็รวบนะคะ พอเสร็จแล้วทำไง AO ยาวละ เดี๋ยวตัดก่อนแล้วกัน